ขอถามพี่นงรักก่อนเลยค่ะพี่นงรักค่ะอยากให้พูดถึงความเป็นมาของโปรเจกต์นี้นิดนึงค่ะว่ามาเริ่มมาจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อความเป็นมาของโปรเจกต์นี้นะคะ Pride Nation เนี่ยเป็นจุดประสงค์ตั้งต้นของเราที่ทาง อาร์ เอส มัลติเอ็กซ์ นะคะซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ อาร์ เอส Group เป็น Entertainment Promoter ที่เรามีศักยภาพในการจัดงาน เรามีไอเดียว่าเราอยากส่งเสริมการจัดกิจกรรมในวาระสองโอกาสใหญ่สำคัญสองโอกาสด้วยกันนะคะ โอกาสที่หนึ่งเลยก็คือเป็นการเฉลิมฉลองการผ่านร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะคะซึ่งเราถือว่าก็เป็นหน้าสำคัญของของของสังคมไทยเราที่ต้องเชิดชูและออกมา celebrate กันพออย่างที่สองนะคะ เราคิดว่าเราอยากทำให้การจัดกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรมที่สามารถส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างรายได้นะคะ แล้วก็เป็นการจัดกิจกรรมที่มีความ unique ใน target ที่เราต้องการสื่อสารชัดเจน ซึ่งเราภูมิใจว่าประเทศไทยของเราอะค่ะ เป็น destination ของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส นะคะหนึ่งประเทศเลยในระดับต้นๆของโลก แน่นอนว่าถ้าเราจัดงานแบบนี้นะคะ จะต้องประสบความสำเร็จ และก็หมุดหมายอีกสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการสร้าง destination ที่เกาะสมุยนะคะ ให้เป็นสถานที่ที่สามารถจัด Pride Nation Party Festival ตัวนี้เป็นระดับโลกในวาระต่อๆไป แน่นอนว่าถ้าพี่เหน่งพูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่าจัดครั้งนี้ครั้งเดียว เราต้องการก้าวเข้าสู่ระดับ World Class จะต้องจัดต่อเนื่องเป็น Annual Event ต่อๆตลอดไปนะคะ
ค่ะหนูขอถามคุณถาปณีบ้างค่ะพี่ถาปณีค่ะหนูรบกวนสอบถามหน่อยค่ะในการจัดงานครั้งนี้ค่ะมีการสนับสนุนหรือมีการนโยบายยังไงบ้างคะในการที่จะจัดงานครั้งนี้เพื่อให้บรรลุไปได้ด้วยดี
ค่ะสำหรับในส่วนงาน Pride Nation Samui International Festival ซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่นะคะ ก็เป็นงานแห่งความร่วมมืออีกเช่นเดียวกันนะคะ ระหว่างในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวภาคเอกชน อาร์ เอส ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักนะคะ แล้วก็ในส่วนของจังหวัดเองเนี่ยได้รับความเอ่อเอ่อความอนุเคราะห์ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราจะสร้างประสบการณ์ที่เรียกว่า Festication ก็คือว่าเป็น Festival ที่นักท่องเที่ยวอยากที่จะมามากๆ ในส่วนของกลุ่ม เอ่อ แอล จี บี ที คิว เอ่อ ไอ เอ เอ็น เนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยเราถือว่าเป็นหมุดหมายทางการท่องเที่ยว เราอยากจะให้เป็น preferred destination สำหรับทุกกลุ่ม กลุ่ม แอล จี บี ที คิว ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีการเติบโต และมีการยอดการใช้จ่ายถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวคุณภาพ เพราะว่ามียอดการใช้จ่ายในกลุ่มนี้มากกว่านักท่องเที่ยวปกติถึงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจริงๆแล้วทั่วโลกเนี่ยตอนนี้สถิติก็น่าจะมีการใช้เงินในส่วนของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เอ็น เนี่ยประมาณ เอ่อ หก หกจุดหก ล้านล้านบาทนะคะ ซึ่งถือว่าสูงมาก และในส่วนการประชาสัมพันธ์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เราก็คงใช้ Multi Channel ในทุกๆส่วนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Influencer หรือ เค โอ แอล Key Opinion Leader เนี่ยในการที่จะเป็นผู้นำส่งตัวกิจกรรมดีๆเหล่านี้ และอีกหนึ่งส่วนก็คือว่าส่วนที่เป็น แอล จี บี ที คิว ของประเทศไทยเองถือว่าเป็น Soft Power หรือเสน่ห์ของความเป็นไทย ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์วายหรือว่าน้องๆ แอล จี บี ที คิว ในในในมิติต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของความเป็นไทยที่เราจะนำส่งจุดขายเนี่ยให้กลายจุดแข็งของของสิ่งที่เราเรียกว่าจุดขายเนี่ยให้กระจายไปทั่วโลกแล้วก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็น Preferred Destination สำหรับทุกหมุดหมายและสำหรับทุกกลุ่มนักท่องเที่ยวค่ะ
อ่าและอย่างในส่วนของเซ็นทรัลนะคะที่ตอนนี้ก็เหมือนมาร่วมเต็มตัวค่ะและเห็นว่าจะมีแบบ roadmap โชว์ไปเรื่อยๆตอนนี้ทุกสาขาเลยอะค่ะ
ต้องเป็นด็อกด็อกเตอร์นะคะ
อยากสอบถามว่าตอนนี้มีแผนดำเนินการยังไงบ้างคะของในกลุ่มของเซ็นทรัล
ครับ เซ็นทรัลเองก็สนับสนุนในความความเท่าเทียมนะครับ เราเราจัด Pride Month มาต่อเนื่องปีที่ ห้า นะฮะ แล้วเราคิดว่าสมุยเนี่ยที่ทาง อาร์ เอส กับทางการท่องเที่ยวเรื่องสมุยเนี่ยเป็น destination ที่ที่ถูกต้องนะฮะในการที่จะโปรโมทเรื่องของ แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยขึ้นมานะฮะ แล้วก็เซ็นทรัลอยู่ในสมุยมา สิบ ปีนะครับ ก็ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้แล้วก็มีความภูมิใจนะฮะที่ทางการท่องเที่ยวกับ อาร์ เอส เนี่ยเลือกจังหวัดเอ่อเกาะสมุยเนี่ยเป็น destination ของของโลกในอนาคตนะฮะที่ทำให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยมาที่นี่ครับ
อ่าหนูรบกวนถามคุณวัดดาวนิดนึงค่ะ
เชิญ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 เลยเชิญเลย
คุณวัดดาวค่ะในในส่วนตัวเนี่ยเป็นคนริเริ่มเนอะในกิจกรรมครั้งนี้แล้วตอนนี้กำลังจะมีจัดงานที่สมุยเรามีแผนการจัดงานหรือการเตรียมงานงานนี้ยังไงบ้าง
จริงๆ ความสำเร็จที่สมุยตอบรับก็คือว่าเอ่องาน Pride มันไม่ควรอยู่ในกรุงเทพอะค่ะ การขยายพื้นที่สำคัญมาก และครั้งเนี้ยปรากฏการณ์สำคัญก็คือว่าการขยายพื้นที่ให้ international หรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมันต้องมีหมุดหมายสำคัญ เราคิดว่าสมุยเนี่ยจะเป็นพื้นที่สำคัญ ส่วนเอ่อพวกเรานะคะไม่ว่าจะเป็น Bangkok Pride หรือ Drag Bangkok จะขน Drag และองคาพยพธงที่ยาวที่สุดเพื่อสร้างปรากฏการณ์ร่วมกันกับที่สมุยอะค่ะเอ่อและคิดว่าสิ่งที่สำคัญมากที่สุดอะค่ะ เราเชื่อว่าปรากฏการณ์ของงานตลอดระยะเวลา หก วันนี่นี่จัดมากกว่า Bangkok นะคะ Bangkok จัดได้แค่ ห้า วันใน หก วันเต็มอะค่ะ การทำให้เกาะเป็นสีรุ้งและเต็มไปด้วยกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปหรือว่ากิจกรรมอื่นๆที่สนับสนุนความหลากหลายทางเพศอะอันเนี้ยมันจะเป็น long term ตัวอีเวนท์ที่สำคัญที่สุดแล้วจะทำให้นักท่องเที่ยวอะปักหมุด และแน่นอนว่าปีกอ่าวไทยอะอันเนี้ยคือกำลังจะกลายเป็น the best เหมือนหลายๆพื้นที่ของโลกนะคะที่จะจัดขึ้น
อ่างั้นหนูขอถามคุณพัฒน์บ้างคุณพัฒน์เนี่ยเหมือนงานเนี้ยจะค่อนข้างสำคัญเพราะว่าได้รับเกียรติในการเปิดงานเป็น พาเหรดเลย
ครับผม
อ่าเราอยากรู้ว่าเตรียมยังไงบ้างคะกับโชว์พาเหรดที่กำลังจะเกิดขึ้นหนูเชื่อว่าแบบทุกคนรอคอยแน่
โอเค เอาจริงๆนะถ้าพูดถึง drag อะคนจะคาดหวังความฟู่ฟ้าใหญ่โตอยู่แล้วคือแน่นอนว่าสีสันเสื้อผ้าหน้าผมหรือ energy มันจัดเต็มแน่ๆแต่ที่สำคัญมากกว่าคือมันจะเป็น parade sunset ดังนั้นเนี่ยมากกว่าความฟู่ฟ้าผมว่ามันมีเซอร์ไพรส์เยอะแต่ไม่สามารถบอกได้ตอนนี้แต่เอาเป็นว่า venue มันเซอร์ไพรส์มากดังนั้น drag ที่ไปก็เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าคาดหวังยังไงบวกเข้าไปอีกครับ
อ่างั้นหนูขอตัวแทนพี่นาตาลีกับคุณธรรมชาตินิดนึงในงานนี้อ่าเอาง่ายๆว่าหนูอยากรู้ความพิเศษง่ายๆเลยของงานความพิเศษที่เราเตรียมไปสนุกกับงานนี้มีอะไรบ้างทั้งสองท่าน
ความพิเศษใช่ไหมคะ เอ่อความพิเศษนะคะอันดับแรกเลยก็ต้องไปซื้อบัตรก่อนนะคะ ถ้าคุณไม่ซื้อบัตรคุณจะไม่ได้ความพิเศษค่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะงานนี้มันเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่สมุยก็จะอยู่ใน ห้า เอฟ ทั้งหมดค่ะนาตาเลียเชื่อว่า Pride Economy ที่มันเกิดขึ้นค่ะ มันจะทำให้เศรษฐกิจทั้งชุมชน แล้วก็เป็น destination ที่สมบูรณ์ค่ะ แล้วก็ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นความหลากหลายทางเพศไปเที่ยวได้นะคะ ใครก็ไปที่สมุยได้ค่ะ
ค่ะเรื่องนี้สำคัญ
ย้ำอีกครั้งนะคะ ความพิเศษจะเกิดขึ้นเมื่อคุณซื้อบัตรนะคะ ถ้าคุณไม่ซื้อบัตรปุ๊บ คุณจะเป็นธรรมดาทันทีนะคะ ขออุบทุกอย่างที่พิเศษไว้ เพราะว่าถ้ามาบอกตอนนี้มันก็จะไม่พิเศษนะคะ
อ่า
ยังไงก็ฝากงานนี้ด้วยค่ะ ก็มาช่วยกันแล้วเราก็จะเป็นสมุยก็จะเป็นเจ้าบ้านที่ดี แล้วก็ต้อนรับทั้งคนไทย แล้วก็ชาวต่างชาติด้วยค่ะ แล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันเป็นครั้งแรกแต่จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่นอน
อ่าและอย่างพี่ธรรมชาติล่ะคะธรรมชาติว่าไงบ้างกับงานนี้เราเตรียมอะไรไปเซอร์ไพรส์แฟนๆบ้างเอ่ย
ค่ะ
คะ
มีอะไรมามีอะไรมาเซอร์ไพรส์บ้าง
เราเตรียมอะไรความพิเศษในงานนี
ความพิเศษแน่นอนว่านอกที่จะจะได้เห็นอะไรที่แบบตระการตางานทรงงานสร้าง
้
งานภาพงานแสงงานสีงานชุดงาน makeup งานทุกอย่างในเกาะนะฮะ แน่นอนว่า feeling vibe ที่มันจะดีและพิเศษมาก เป็น Sunset Parade ที่แรก แล้วเรารู้สึกว่าที่นี่แหละมันเป็นที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการมาปาร์ตี้เพื่อเฉลิมฉลองต่อสมรสเท่าเทียมที่กำลังจะผ่านนะคะ นี่คือความพิเศษของงานครั้งนี้ค่ะ
เอออ่ะคนสุดท้ายศิลปินเลยค่ะไฮไลท์สุดๆพี่มิกค่ะ
มิกขา
พี่มิก
ของของแม่
อ่ะเล่าถึงความพิเศษในการเตรียมโชว์ครั้งนี้หน่อยน้องเชื่อว่าทุกคนอยากรอดู
แน่นอนค่ะพิเศษอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าไม่ไม่ไม่เคยมีคอนเสิร์ตใหญ่ค่ะ <laughs> และนี่ก็จะเป็นงานแรกที่มิกได้โชว์ performance อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็มีหลายเพลงที่เลือกไปน่าจะเหมาะกับโชว์ของ Pride Month ด้วย ซึ่งจะบอกว่ามิกไม่ได้อยากให้รู้สึกว่ามันเป็นงานแค่เป็นงาน Pride Month เฉพาะกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้มันเป็นงานของทุกคนเป็นงาน festival ประจำปีของสมุยไปเลยที่อยากให้ทุกเพศทุกวัยอะไรอย่างเงี้ยมาร่วมจอยกัน
อ่ะคำถามสุดท้ายค่ะของตัวแทนหนึ่งคนเชิญชวนให้ เที่ยวมาอีกนิดนึง
ได้ค่ะได้ค่ะก็เอ่อสุดท้ายนะคะอย่างอื่นก่อนอย่างอื่นเริ่มต้นเลยต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะคำว่าทุกคนของเหน่งในฐานะ อาร์ เอส เนี่ยไม่ได้หมายถึง แอล จี บี ที คิว พลัส อย่างเดียวนะคะเราหมายถึง community ทั้งคนทั้งสมุยเองกลุ่ม community แอล จี บี ที คิว พลัส เองและก็คนไทยทั้งประเทศที่จะช่วยกันผลักดันกิจกรรมนี้ที่เรามีหมุดหมายอยู่แล้วว่า ทั้งการท่องเที่ยววัฒนธรรมนะคะและความภูมิใจในความเป็นไทยของคนไทยเราทั้งหมดนะคะฝากให้ทุกคนช่วยติดตามนะคะได้ที่ทางเอ่อ ดับเบิลยู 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 ของของทางเอ่อ Pride Month นะคะแล้วก็กิจกรรมอันนี้จะเริ่มต้นที่วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ